ไปบอกว่านี่พื้นที่ทับซ้อนแล้วก็ให้แบ่งกับเขมรแบ่งกับเขมรเสร็จแล้วไปตั้งบริษัทของตัวเอง แล้วส่วนของประเทศไทยก็เดี๋ยวจะให้ประชาชนไปแล้วกัน หลักคิดนี้เขาเรียกว่า ปล้นควายทั้งฝูงแล้วโยนเศษเนื้อ ไปให้คนกิน หุ้นส่วนลองพิจารณาด้วยกันไม่รู้คนคนนี้เป็นใครนะ มาจากไหนนะ แต่ที่แน่ผมว่ากองทัพเรือคงไม่ยอมเพราะที่ผ่านมามีการซ้อมรบอย่างเต็มรูปแบบสู้กับ กองทัพแดง ขอบคุณที่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องเกาะกรูดอะ เกาะกูดนี่พูดกันมานานนะผมเคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วเรื่องของเกาะกูด นะซึ่ง จู่ๆก็ปรากฏว่า กัมพูชาก็จะอ้างว่าพื้นที่เกาะกูดนะฮะเป็นพื้นที่ทับซ้อนและต้องการผลประโยชน์ในอ่าวไทยนะครับร่วมกับกัมพูชาระหว่างไทยกับกัมพูชาจะต้องขุดร่วมกัน
เออ
นะนี่อีกคลิปหนึ่งนะฮะ พร้อม 100% ดูแลเกาะกูดของไทย
ค่ะ
นะอันนี้คือคำพูดที่ใช้ในคลิปนี้นะ ซึ่งบรรยากาศวันนี้ฮะผู้สื่อข่าวเนี่ยโอ้โหนี่วันนี้ไปเต็มเลยนะ ไปติดตามนะ บรรยากาศการซ้อมรบของกองทัพเรือซึ่ง มีการใช้ยุทโธปกรณ์จำนวนมากมีทั้งเครื่องบินมีทั้งเรือนะ แล้วประโยคที่ท่านผบ.ทร.ใช้ฮะ รบต้องชนะ พร้อม 100% ปกป้องประเทศนะ
ปีนี้เราจะร่วมกันฝึก ให้ดีที่สุด
พูดกับนักข่าวด้วยนะ การซ้อมเนี่ยแน่นอนนะมันจะไม่สวยงามเวลาลบจริงเนี่ยมันไม่ได้สวยงามหรือมีกลิ่นหอมแบบนี้มันจะมีแต่กลิ่นเลือด มีคนเสียชีวิต คนข้างกายอาจตายอวัยวะอาจขาดวิ่น
ให้ดี
เราต้องฝึกให้แกร่ง
นะครับ
นะ
ฉาก
แล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยท่านให้สัมภาษณ์ฮะว่า
ที่ท่านได้สาธิต
การฝึกซ้อมครั้งนี้
การฝึกนี้เพื่อให้คนเราเอง
นะ พร้อม ปกป้องเกาะกูดของไทยเราหรือไม่นะไปฟังว่าผบ.ทร.ว่ายังไง
การฝึกนี้เพื่อให้คนเราเองพร้อมถ้าต้องปฏิบัติการกองทัพเรือต้องรบชนะ ผมพูดใช้คำนี้ไว้อันที่สองบอกให้ประชาชนคนไทยได้รับทราบว่ากองทัพเรือ มีการฝึกเช่นนี้ทุกปีและทำสารต่อมาตลอดเพื่อให้กองทัพเรือเป็นกองทัพที่พร้อมในการป้องกันประเทศ
ส่วนที่เกาะกูดเราก็มีกำลังของสอรสวางอยู่ความพร้อมในการดูแล
นะครับ พร้อม 100% ครับ
ที่ผ่านมากระแสข่าวก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะ ว่ามีคนที่เกี่ยวข้องกับการเมืองของไทยไปเป็นที่ปรึกษาฮุนเซนถึงกัมพูชานะครับแล้วก็มีการตั้งบริษัทของตนเองขึ้นมา1บริษัท นะครับร่วมกับฮุนเซนจากนั้นก็วางแผนให้ฮุนเซนนะฮะ ทำกำแพงลุกล้ำเข้ามายังฝั่งไทยนะครับในอ่าวไทยแต่ต่อมานะครับกองทัพ เรือของไทยทำหนังสือไปเป็นทางการถึง2ครั้ง นะครับบอกว่าการที่กัมพูชาทำลักษณะดังกล่าวเป็นการลุกล้ำนะครับทางทะเลนะครับซึ่งกัมพูชาก็ยังคงนิ่งเฉยยังคงมีการสร้างเขื่อนนี้ต่อไปจนกระทั่งทุกอย่างโป๊ะ แตกออกมาว่าสุดท้าย ก็จะมีการแบ่งทรัพยากร ระหว่างไทยกับเขมรโดยพื้นที่ดังกล่าวจะกลายเป็นเกาะกรูด กลยุทธ์ของเขาทำยังไงฮะ ผมก็ไม่รู้ใครไปตั้งบริษัทนะ แต่ที่แน่ วันนี้ คนที่บอกว่าจะเอาพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยคือพื้นที่เกาะกูดเขาไม่พูดเกาะกูดมันมีพื้นที่เกาะกูดที่เดียว อ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ เกาะกูดเป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ตราบจนถึงปัจจุบัน คนที่อยู่ในเกาะกูดเป็นคนไทยทั้งหมดไม่มีคนกัมพูชาแม้แต่คนเดียว และเกาะกูดไม่เคยเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ผ่านมากองทัพเรือยืนยัน นะครับว่าเป็นพื้นที่ของไทยเป็นหมู่เกาะของไทย และที่สำคัญและยืนยันได้ดีที่สุดคืออะไรทราบไหมฮะบริเวณดังกล่าวเรียกว่าอ่าวไทยไม่ได้เรียกว่าอ่าวเขมรฮะ แต่ มีคนไทยบางคน ไม่ทราบว่าเป็นใครนะไปตั้งบริษัท เคยเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนตั้งบริษัทน้ำมันขึ้นมาหวังจะไปขุดน้ำมันในเกาะกูด และแก๊สในเกาะกูด แล้วก็จะเอาเข้าบริษัทตัวเองแต่ไม่รู้คนไทยเหมือนกันคนไหนนะ ปรากฏว่าบอกว่า พอได้น้ำมันมาฝั่งไทยแบ่งกับเขมรคนละครึ่งนะ ทั้งที่มันเป็นของไทยนะจะแบ่งเขมรครึ่งนึงแล้วบริษัทตัวเองได้นะแล้วเรียบร้อยปรากฏว่า อีกครึ่งหนึ่งที่เป็นของไทยเนี่ย จะไปดูแบบจากต่างประเทศ แล้วก็จะเอาหุ้นเหล่านั้นไม่ว่าแก๊สไม่ว่าน้ำมันเอามาให้กับประชาชน ราคาแก๊สราคาน้ำมันจะได้ถูกลง เข้าใจไหม นี่คือสิ่งที่เขาทำ ทั้งที่จะเป็นพื้นที่ของประเทศไทย แต่จู่ๆไปบอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนของเขมรซึ่งเขมรไม่เคยบอกเลยนะฮะว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนแต่มีคนคนหนึ่งไปบอกว่าเนี่ยพื้นที่ทับซ้อน และเขาไปอ้างพื้นที่ระหว่างมาเลเซียกับไทยผมเล่าให้ฟังนะระหว่างมาเลเซียกับไทยมันเป็นยังไง พื้นที่ที่อยู่ที่ เขตพื้นที่ของไทยในการทำท่อก๊าซไทยมาเลเซียเนี่ย ในยุคสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ทำมาในยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในยุคคุณชวนหลีกภัยตอนนั้น ท่อก๊าซไทยมาเลเซียชื่อก็บอกไทยกับมาเลเซียร่วมกัน แล้วข้อตกลงก็คือว่า นะฮะ ให้มาเลเซียซื้อ ก๊าซในราคาถูก ปรากฏว่าพอตกลงให้มาเลเซียซื้อก๊าซในราคาถูกจุดบริเวณดังกล่าวไม่เคยถูกวางระเบิดเลยนะฮะ ก็คิดเอากันว่าใครวางแผนวางระเบิดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก่อการร้ายใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ดันไม่วางระเบิดท่อก๊าซไทยมาเลเซียเพราะมาเลเซียได้ประโยชน์ เห็นไหมเข้าใจหลักนะฮะ เขาก็ใช้หลักคิดเดียวกัน ไปทำที่เกาะกูด มีการสร้างสะพานข้ามไปเข้าไปฮะสร้างกำแพงเข้าไป พยายามบอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน เขมรไม่เคยเรียกร้องว่าพื้นที่ดังกล่าวที่เกาะกูดเป็นพื้นที่ทับซ้อนนะครับ แต่มีคนไทยบางคนไปบอกว่านี่พื้นที่ทับซ้อนแล้วก็ให้แบ่งกับเขมรแบ่งกับเขมรเสร็จแล้วไปตั้งบริษัทของตัวเอง แล้วส่วนของประเทศไทยก็เดี๋ยวจะให้ประชาชนไปแล้วกัน หลักคิดนี้เขาเรียกว่า ปล้นควายทั้งฝูงแล้วโยนเศษเนื้อ ไปให้คนกิน หุ้นส่วนลองพิจารณาด้วยกันไม่รู้คนคนนี้เป็นใครนะ มาจากไหนนะ แต่ที่แน่ผมว่ากองทัพเรือคงไม่ยอมเพราะที่ผ่านมามีการซ้อมรบอย่างเต็มรูปแบบสู้กับ กองทัพแดง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวันสืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
Let's get started.